สวัสดีครับผม
ไม่ต้องสวัสดี
ไม่ต้องสวัสดีโอเค หนึ่งสองสามเอามา วันนี้เราจะเอ้ยฝุ่น <laughs> ฝุ่น <coughs> วันนี้เราจะมาเปิด <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เคยทำอ่ะเอาใหม่
มึงก็พูดแบบภาษาของมึงอ่ะ
มาหนึ่งสองสาม วันนี้เราจะมาเปิดสอบกัน 3,500 บาทมีอะไรบ้างไปดู สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบกับรายการ Dogtez Channel EP นี้เราจะมาเปิดกระสอบกันอีกแล้ว
ดอกเต้
ตามคำเรียกร้องของทุกคนบอกก่อนใครที่ยังไม่เคยดูเพิ่งมาดูเราครั้งแรกเราเปิดไปแล้วหลายลูกได้กำไรบ้างขาดทุนบ้างสามารถย้อนไปดูได้
จุดประสงค์หลักที่เราเปิดเนี่ยให้ดูว่าเฮ้ยกำไรหรือขาดทุนอะไรยังไงและเราก็เอาเสื้อทั้งหมดเนี่ยไปขายด้วย
ขายที่ไหน
วาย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 ตายแล้วคุณโจ้ขายที่ไหนครับคุณโจ้
ไหนเร็ว ขาย ที่ไหน โอเค
ถ้าใครสนใจก็ไปที่ IG Dogtezshop มีขายทั้งหมดเลยมันเป็นโอ้โหแน่นตับเลยนะเนี่ยต้อง
Dogtez Shop
ป้ายอะไรอันนี้ป้ายอะไร
ไป
ดูป้ายดูป้าย
เอ้ยโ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 อ้ยเหี้ยนี่สัส
ป้ายอะไร
T-shirt
ป้ายอะไรครับคุณโจ้
Round neck T-shirt
Neck แปลว่า
คอ
คอ
เฮ้ยเขาว่า
ราวรอบ
รอบคอ
คอรอบหลังกินต้องอ่านหลังกินมันหน้าดิ
มันเป็นคอรอบ
คอรอบเสื้อยืดไม่ใช่มั่วกูมั่วครับผมขอโทษครับเดี๋ยวมีดราม่าใส่กูอีกไอ้เหี้ยเราจะมาดูกันว่าป้ายเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าเรายังไม่เคยลองกันเลย 3,500 บาทแล้วเหมือนเดิมครับผม
ครับผม
ถามว่าเราเปิดมากี่ลูก
3-4 ลูกได้แล้ว
ยังคงเดิมยังไงก็อย่างนั้นเลย
ก่อนจะไปให้เราเปิดเนี่ยกดหรือยัง
อ่ะฮะ
Subscribe
Subscribe กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากด้วยกดให้หน่อยนะครับกดให้
ครับ
ก็มี
หน่อยนะครับ
ขอบคุณมาก
2ช่องทางเนาะทั้ง Facebook กับ YouTube
ไปลุยเราเปิดกันเลยครับผม
ก็คือไอ้ตันมันมีวิธีของมันคือมันใช้อีโต้ใช่ปะส่วนผมอ่ะมีวิธีที่ดีกว่านั้นคือใช้เพื่อนเปิด
คมกริบ
องค์ว่ามีอีโต้มึงเยอะ
สองสามไป โอเคครับผมมาสวยเลยนะฮะแค่ป้ายก็กินขาดแล้วอุ้ยไม่ต้องเปิดดีกว่าเอาแค่ป้ายพอแล้วเรามาเริ่มมาเลย
เดี๋ยวก่อน
มาเรามารู้เลย
บอกเป้าหมายก่อนว่าเราอ่ะจะหาเสื้อแนววินเทจ
เสื้อวินเทจเสื้อวงเสื้อแบรนด์แต่บอก
ใช่
นี่
ก่อนว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้มากมายอันไหนที่รู้
<laughs> อันนี้ดัก
เราจะหาที่เราพอจะมีข้อมูลแล้วแบบพอรู้ราคาขายได้แล้วกัน
พอรู้
ถ้าเรารู้ว่าไหนเราก็จะบอกนั้นถ้าเราไม่รู้เราขอโทษลุย
ใช่
ลุย
ตัวแรก
นี่ไงตัวแรกเลยแค่นี้ก็เป็นทีมอเมริกันโดนอีกกู เฮ้ยสวยสวย
เฮ้ยโรโบคอปสวย
เฮ้ยนี่สวยนี่สวยเป็น
เฮ้ยนี่สวยเลยโอ้โหตัวแรกก็มาเลย
โรบอคอปนี่รู้สึกจะเป็นหนังโรบอคอปเนี่ยถ้าจะไม่ผิดหนังภาคใหม่สนุกมากที่ตัวร้ายมันขายยา
โรบอคอปหุ่นยนต์ไงสมัยเด็กๆกูดูนะชอบ
หุ่นยนต์
ไม่ใช่มันมีหนังเรื่องสมัยใหม่อยู่
มันเป็น
เออ
โรบอคอปเป็นหุ่นยนต์ตำรวจ
ใช่
คอปแปลว่าตำรวจอันนี้อะไรไม่รู้นะฮะแต่ลายสวยดี
อะไรอ่ะเอ้ยเดี๋ยวว่าตาปุ๊กกิ้งวูด
ไม่รู้ ไม่รู้จักนะฮะ
เฮ้ยบอกก่อนว่ารอบเนี้ยเราจะต้องทำให้ได้เกิน 3,500
เพราะว่าถ้าไม่เกินเราก็จะเจ๊งอีกนะครับ
เราจะขาดทุนนะครับเราจะไม่ขาดทุนนะครับวันนี้
อันนี้คือ
อันนี้คือลายมัน
เอ้ยคุณเนมเริ่มมีความรู้แล้วนะครับผม
อยู่นี่
ใครสายรถไฟนะครับฝากได้ด้วยนะฮะ
อะไรนะ
สวยสวยสวย
โอ้เสื้ออะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแต่สภาพใหม่มากเลย
เฮ้ยสภาพใหม่จริงอันนี้ก็จะเป็นงานวิ่งไอ้เหี้ยมันนีออนอ่ะสายนีออนอ่ะ
Under Armour อะไรเนี่ยไป
อันนี้
ทำไมมึงเรียกสายนีออน
ไม่รู้อ่ะ
มันก็แค่สีเขียว
ออกแนวแบบเรืองแสงอะวูบวาบ
Champion Material Art เหรอ
อันนี้ป้ายสวยป้าย Gildan Heavyweight
คือเสื้อมือสองเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเสื้อที่ใช้แล้วนะบางทีมันอาจจะเป็นไอเสื้อวินเทจพวกว่าบางอะถ้าเราเห็นก็จะเป็นลายวิวลายพวกเนี้ยมันคืออารมณ์แบบว่าเป็นเสื้อที่ขายตามรัฐนั้นๆนะเป็นเหมือนเสื้อเหมือนเมืองไทยอะเชียงใหม่ลำปางอะไรอย่างเงี้ย
ป้ายสวย เฮ้ยแต่เห็น
Bulldog Bowie High อันนี้คืออะไรอะสาขาเหรอ ใช่ปะเหมือนจะเป็นสาขาเขานะแบนๆปะแล้วก็ข้างหลังเป็นสาขาเงี้ยเหรอ
ใช่เปล่าคุณ
ไม่รู้นะ
อันนี้อะไรนะ Incredible ที่เป็นแบบยอดมนุษย์ที่เป็นมาทางครอบครัวเลยสีไม่โดนอันนี้อะไรครับ Empire Southern ไม่รู้จัก
เก็บไว้ ทู Southern Rock Southern แปลว่าอะไรครับคุณโจ
Southern
นี่
แปลว่าภาคใต้มั้ง
Turtle นะฮะ
ตอนนินจา
เฮ้ยสวยสไปเดอร์แมน
นินจาเต่ามั่วคนละค่ายเลย
เฮ้ยนินจาเต่าเฮ้ยสวยสวยเยสอันนี้ลายมันนะ
สวยสวยสวยเป็นลายมันเป็นลายมัน
นี่ขายได้หรอวะ200 ราคาก็ประมาณนี้นะครับไซส์
200
S ไซส์ S อันนี้ไซส์ S เฮ้ยเยสกัปตันอเมริกาอเมริกาครับ
แข็งๆหน่อย เฮ้ยเย็นดู โอ้โหสวยจริงเต่าวอ
เฮ้ย Star Wars เฮ้ยตัวนี้สวย
แบบเกมแน่เลย
อุ้ยตัดป้ายด้วยตัดทำไมวะ
ชู
มันเป็นอารมณ์อันนี้มันน่าจะเป็นเสื้อเกมหรืออะไรผมไม่แน่ใจนะแต่ถามว่าทำไมเสื้อถึงตัดป้ายต้องบอกก่อนว่าบางคนก็คันบางคนก็แบบว่ารำคาญ
ฝรั่ง ฝรั่ง
อันนี้หัวมิกกี้เมาส์เนี่ยมึงไม่เห็นเหรอ
หัว
collab อะ
ได้ มันก็เลยแบบว่าต้องตัดป้ายกันบ้างอะไรกันบ้างนะครับ
หลักๆก็คือมีลิขสิทธิ์กับคันเหรอหลักๆอ่ะ
ใส่นีออนอีกแล้วใส่นีออนอีกแล้ว ใช่บางทีก็มันเป็นของปลอมแต่อยากให้มันเป็น bootleg ของอะไร
ไม่งั้นมันจะมีแบบว่าเขาจะวิวัฒนาการมาการสกรีนตรงคอทำไมเพราะว่า
ระวังหน่อยระวัง ใช่ เพราะว่ามัน
บางคนมันคันเฮ้ยซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
ใจเย็นๆ เฮ้ยกูเจอแน่กูเจอแน่นี่กูเจอแน่
ซูเปอร์แมนอีกแล้ว เฮ้ยอะไรอ่ะซูเปอร์แมน
เฟี้ยวกว่าเนวาน่าคืออะไรวะเนวาด้า เนวาด้า เฮ้ย this one อะไรวะ
เฮ้ยซูเปอร์แมนซูเปอร์แมนตัวที่สอง
เฮ้ยตัวเนี้ยสวยนะเว้ยมาแล้วนี่นี่ก็สวยแต่ไม่รู้อะไรไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอะอะไรคือเสื้อดิสวัน
ไม่รู้เหมือนกัน
บอกทุกคนก่อนนะครับผมพวกหัวเนี่ยเราจะเอาไปขายนะที่ IG of the Shop นะ
อ่าฮะ
อะไรก็ไม่รู้
โคโรนา
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอาดิ
แจ้งจับครับผม
แจ้งเลยแจ้งเลยกักตัวเลยครับคุณกักเลยครับกักตัว
แจ้งเลยครับผม กักตัวเลย
เอาคุณก็กักแล้วดิอย่างเงี้ย
เลย
เฮ้ยเฮ้ย ทุกคนเป็นโควิดให้หมดเลยทำไมต้องนีออนวะมันใช่สีชมพู
อะไรวะเนี่ย speed metal
กูไม่อยากเปิดเลยสีเขียวๆมึงย้ายไปฝั่งนู้นดิ
ทำไมวะมึงเอาไปดิมึงเอาไปเปิดเลย
กูได้ฝั่งสีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่สวย
อะไรก็ไม่รู้อ่ะเสื้อ
ฮอต
ซาร่า
ออกัสผมว่าผมได้เสื้อใส่หลายตัวเพราะว่าเสื้อมันออกไซส์ใหญ่นะใช้ได้
ลูกนี้มันแน่นนะแต่มันยังไม่ออกอะไรเลยว่ะลูกนี้
เฮ้ยแต่น้ำหนักแม่งหนักจริงหนักแบบหนักเลยเหี้ยแบบ
ยังไม่ออกอะไรเลย
อันนี้สเก็ตอันนี้ Volcom เปล่าวะ
ไม่แน่ใจครับ
ไม่รู้อ่ะถ้า Volcom น่าจะมีป้ายบอกแต่ไม่มีป้ายบอก
ภาษาอะไรอ่ะนี่ผมว่าน่าจะเป็นภาษาพม่าไหมประเทศพม่าประเทศ
เมียนมาเมียนมาไม่รู้แต่ใกล้ๆไทยนี่แหละ เฮ้ย
เฮ้ย Fender สวยเอ้ยกูเอา
อุ้ย ตัวยัง
เฮ้ยได้เสื้อเลยกู
ป้ายฮาเนสยี่ห้อกีตาร์ครับ Fender
เฮ้ยตัวนี้สวยว่ะ โจ เฮ้ยสวยครับทุกคน
เฮ้ยตัวนี้สวย
นี่สวยตัวนี้สวยโอ้โห
เฮ้ย Justice League เลโก้
Made in USA นะ
มาแล้วฟ็อกครับ
Justice League เลโก้ฮะได้อยู่นะ
90
เฮ้ยได้
ลายมัน
ต้องบอกว่าน้ำสองล้วนๆเลยนะครับที่เราเปิดมากูยังไม่เจอวงเลย
ครึ่งครึ่งแล้วอะ
ครึ่งๆแล้วอะตอนนี้นะ
ซูเปอร์แมนตัวที่3ครับ
<laughs> นี่มันกระสอบซูเปอร์แมนมั้ยเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้หัวเลยนะครับตอนนี้ยังไม่มีหัวเลย
ใช่ มีแต่หัวพวกผมเนี่ยตอนนี้
ตอนนี้ได้แค่ลายมันแบบว่าตัวละ100 200นะครับแล้วก็น้ำสองเพียบ
3,500เฮ้ยสีม่วง
เฮ้ย
เฮ้ยเทปเดียว
เฮ้ย
เปิดมากูนึกว่า Radiohead ไอ้เหี้ย
เฮีย
โอ้ย
Made in USA ด้วยทุกคน
เฮ้ย
Made in USA ตับนอนไอเนมใส่ดิ
ซับได้
เฮ้ยเท่
เฮ้ยดู
เหี้ยเท่ไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยมันสวยนะเว้ยเฮ้ยกูว่ากูชอบแนวนี้แล้วว่ะ
เนม เป็นประเทศที่โอเค
เฮ้ย
นั่นเนี่ยเฮ้ยสีดำ
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ไอ้เหี้ยแม่งสีดำ
เฮ้ย
ได้อยู่อันนี้ถือว่าเป็นลายมันไม่
เฮ้ยทำไมเราดูเซ็งๆวะเฮ้ยมันต้องไม่
แผ่ววะ
เยี่ยยังไม่ได้หัวเลยว่ะครึ่งกระสอบแล้วเพื่อน
เซ็งเลย เฮ้ยอันนี้มันเป็นแบรนด์นะอันนี้เป็นแบรนด์นะแบรนด์ Diamond นะถามว่า Diamond คืออะไร Gucci Belt อะไร
โย
จะร้องอะไร
เฮ็ดซื้อ จะมึงมากูชี้แล้ว
แม่งเลยเนี่ย
มั่วจัด
แม่ง Gucci Belt กูคิดว่าจะเฟี้ยวอันนี้อะไรมาเลยเนี่ย
หวยก็มึงถามกูว่ามันคืออะไรเฮ้ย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 เฮ้
เฮ้ยแม่เทนิก้าว่ะแม่เทนิก้าว่ะ
ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
แม่
อันนี้ก็ติด
เมทัลลิก้า
เฮ้ยลิขสิทธิ์ลายเส้นเลยเอ้ยใช่เปล่าใช่เปล่าดูดีๆมันจะมีงานก็คือต้องหาให้เจอว่าอันนี้เสื้อเนี่ยแบรนด์อะไรเนี่ยโดนตัดน่าจะเป็นเสื้อแบรนด์มันจะเป็นเขาเรียกว่าแฟชั่นอย่าง Uniqlo ก็เคยเอาไปทำหรือแบรนด์ Zara เอาไปทำหรือใครเขาซื้อลิขสิทธิ์ไปทำอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยขายได้เท่าไหร่ตัวเนี้ย
ถ้าแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นออกแนวแบบงานแฟชั่นนะ
เหรอ
ก็ขายได้แล้วตัวเนี้ย400 300 ต้องมีนะเฮ้ย
400 เหรอ
เอ้ยสวย
โอ้ ยเพื่อนทุกคนครับผมทอมมี่เป็นแบรนด์นะครับแบรนด์เนมนะทอมมี่นะขายได้นะตัวเนี้ย300
ไป
400
ลายมันนะเนี่ย
ก็เจ้าของเขาซัดไป ครับ
United Pot Smoker Las Vegas
ไอ้เหี้ยก็เขา
เนี่ย
ร้านขายกัญชา
อันนี้น่าจะเป็นแบบขนส่งกัญชา
แล้ว โอ้ยทุกคนครับ
ลาสเวกัส
ผมไม่ได้อยากได้เสื้อนะ
เซาปาร์คนะครับเซาปาร์คไม่รู้คืออะไร
ผมอยากได้ของเฮ้ยอันนี้มันเป็นการ์ตูน
เซาปาร์คการ์ตูนเหรอ
คน
เกมเหรอ
เกมเอาอีกแล้วไอ้เหี้ยการ์ตูนหรือเกม
เสื้อเกมนะครับ อ้าว
การ์ตูนหรือเกม
อย่ามั่วอันนี้
เอาเป็นว่าไม่รู้
ไม่รู้นะฮะ
ว่าการ์ตูนหรือเกมแล้วกัน
ทีมงานบอกว่าเป็นเกมนะครับเป็นเกมนะครับเสื้อเกมเสื้อเกมได้
เฮ้ยทุกคนครับผมนี่คือเสื้อวงนะวง Bruce Springsteen
อันนี้กูเพิ่งซื้อมาใน eBay อ่ะ
นี่แต่มันเลอะ
เฮ้ยเฮียเลอะซะ
ซักออกได้
ถ้าอันนี้มีงานวินเทจอยู่แพงอยู่
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ
<laughs> ต้องบอกว่าเป็นเสื้อที่ทุกๆคนต้องมี
โอ้นาวี
เด็กช่างเลเวล1
เฮ้ย รอบที่แล้วสีอะไรนะรอบที่แล้วสีแดงเลือดหมู
สีแดงเลือดหมูเรา ขายละ300
ที่มาในโทนสี earth tone นะฮะ
ต้องใช้คำว่าไม่ใช่ทุกคนจะผ่านสีนี้ไปได้
ถูกต้อง
ทุกคนจะผ่านก็มีสีกรมและสีแดงเลือดหมู
สีน้ำเงินน้ำเงิน
สีนาวี
แต่นี่คือสีอะไรนี่คือสีน้ำตาล
เฮ้ยอันนี้หายากนะ โอนาวีครับ
สีน้ำตาลหายาก
ผมพูดจริงๆนะว่าหายากมาก
อันนี้ให้เลเวล2เลย
1,200ผมบอกให้เลยตัวนี้1,200
อุ้ย
โดน 1,200 คนอะกระทืบมึงอะไอ้สัส
ผมให้เป็นเด็กช่างเลเวล2แล้ว
เก็บไว้เก็บไว้
ใช่เลเวล2เลยต้องบอกว่าลูกนี้ไม่มีเฮียอะไรเลย
กัน
เจ็ดลูกโหยสัตว์เอ้ยโหป้ายแม่งสวยมาก
ขอเลย
จริงเหรอปะ
ยุคละ 70
80นี่เฮ้ยสวยสวยสวย
80
มึงดูมัน แล้วมึงดูแล้วมึงดู
เฮ้ย
เฮ้ยแกเป็นรถแกเป็นรถ
ใจเล ย
ไอ้เหี้ยโหแม่งคอแม่งไอ้สัตว์เอ้ยมึงโดนใครกินมึงไม่ทะเลาะกับใครเฮ้ยแต่ลายแปลกลายแปลก
นะลายโลโก้ไง แปลกยังไงวะโอ้แต่คอไม่ไหวแล้วทุกคน
เอาไว้100 เดียว
เนี่ยเราขายถูกขายถูกแต่ไซส์
ร้อยเดียวร้อยเดียว
S ไซส์เล็กยังนั้นนะ S
โหนี่เลยนี่ Power Ranger ต้องบอกว่าราคาแรงมากนะครับผมช่วงนี้
จริงเหรอ
Power Ranger เนี่ยช่วงนี้กำลังมาแรง
โอ้ยงี้ก็อันนี้ก็มีราคาดิ
600-700 จนถึง
Power Ranger นี่ที่เป็น
600-700 เลยเหรอ
ไดโนเสาร์ปะ
1,000แต่กูว่าทุกคนต้องผ่านนะใครที่เคยดูพวกนี้มากูว่าแม่งแก่แล้วแหละ
เสื้อกบเสื้อกบ
กบเหี้ยอะไรปีศาจ
กบหรืออีกัวน่า
อีโกน่าแหมแหมกบมึงเท่จังวะ
อีกัวน่า
ไอ้แม่ <coughs> ติดคอ
สิ่งเป็นไร
ไม่มีเหี้ยเลย
เฮ้ยผิดตัว
เสื้อตกปลาเฮ้ย หมดแล้วครับทุกคน
ออกจันเต็งหน่อยเพราะว่าแม่งไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยเซ็งว่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราได้อะไรบ้างนี่เป็นเสื้อปีเก่า80บนเดี่ยวล่างคู่นะฮะป้ายสวยมาก
เท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้400
อันนี้คือผ้าบางนะ
50 50ใช่
อกใหญ่ปะอกใหญ่หายากปะ
อกใหญ่อกใหญ่อกใหญ่หายาก
ป้ายสวยด้วย
นี่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งจะเป็น
ตา วอ
Star Wars น่าจะเป็นเกมป่ะวะไม่แน่ใจนะว่าเป็นเกมหรืออะไรอะแต่สวยมาก300 บาท
300
มาจิก้าตัวนี้นะขอขายไปเลยครับ400 บาทน่าจะเป็นงานแฟชั่นมันไม่ใช่งานปลอมหรอกมั้ง เพราะมันเป็นมือสองอ่ะ งานกระสอบมันน้อยนะแต่เจอเหมือนกันไม่ใช่ว่างานกระสอบแบบนี้ไม่เจอของปลอมทุกคนดูดีๆกันด้วยก็โดยรวมนะไม่ต้องนับหรอกขาดทุน
ขายได้เท่าไหร่ถูกๆเนี่ย
อ่ะ3 6 7 8อันนี้ไม่ใช่อันนี้กางเกง 8 9 10 1,000 บาทแต่รถอยู่ในรถ
แล้วกันในรถอ่ะ 1,000 บาท
กองนั้นบอกว่า
ไปกูให้เต็มที่เลย
2,000
ไม่ถึง
1,500
5
1,500
1,500บวก 1,000 เป็น 2,500อันนี้ผมให้
อันนี้
1,500เหมือนกัน
เป็นเท่าไหร่
1,500 2,500 3,500 4,000ได้กำไร
500 บาท
500 บาทวู้ฮู้
ไอ้เหี้ย
เศร้าเลยมันไม่มีอะไรเลยแต่อย่างที่บอกนะครับทั้งระยะเวลาเนี่ยกว่าผมจะขายหมดขายยกเหลือ
โอ้เป็น 100 ตัวเลยเนี่ย
มันเยอะมาก200ตัวก็ได้มั้งเนี่ย100ไปปลายอ่ะซึ่งผมบอกว่าขาดทุน
ไม่คุ้มนะกระสอบนี้เราไม่คุ้ม
ไม่โดนผมบอกเป็นวิทยาทานเลยนะว่ามันไม่ใช่แบบนี้ทุกลูกนะครับผมอย่าไปโทษนะว่าเฮ้ยป้ายนี้กูยังไม่เปิดแล้วชิบหายเลยกูคนอื่นที่เขาเปิดแล้วเจอมีเยอะนะป้ายแบบเนี้ยเพราะผมก็ไปดูรีวิวมาแต่พอเปิดเองปุ๊บเกลืออยู่ที่ดวงล้วนแล้วก็รอบหน้าจะเป็นกระสอบอะไรประมาณไหนเดี๋ยวเราจะมาดูกัน
เยอะเยอะ
<laughs> งู ช่วยกูทำมาหาแดกก่อน
คลิปนี้ถ้าถึง กี่วิว
150,000
150,000 วิวเราแจกอีกแล้ว
เสื้อ50ตัว
50 ตัวในนี้นะครับในกระสอบนี้น่าจะเป็นในพวกแบรนด์ลายมันวันนี้ทั้งหมด50
ลายมันด้วยอะไรด้วย
ตัวเดี๋ยวเราคัดมา50 ตัวที่จะแจกนะครับแต่ต้องถึง 150,000 วิวและต้องคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากให้เราทำอะไรอยากให้เราทำคลิปอะไร
ใช่
ใช่
50 คนเราจะคัดเลือกมานะครับ
ถ้าไหนโดนใจนะ
ไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะครับ50 คนนี้จะเป็นการสุ่มล้วนๆเลยนะครับ
ใช่
ใช่
ฉะนั้นพิมพ์กันมาได้เลยนะครับเราจะประกาศผลผู้โชคดีเนี่ยในDogtez
ครับ
Shop ใน IG นะครับ
ใช่นี่มาละ50 คอมเมนต์นั้นถ้าถูกใจแอดมินทั้ง 143,000 45,000 คนแจกไปเลยครับ50 คนนี้โอเคนะครับฝากด้วยอยากให้เราทำอะไร
โอเค ครับ
มากระสอบแบบไหน
ครับ
คอมเมนต์มาได้เลยแต่ครั้งนี้แม่งเกลือจริงว่ะ
ครั้งนี้เกลือว่ะบอกเลย
แม่งเกลือมากฝากติดตามคลิปกันด้วยนะครับผม
ช่องดีๆแบบนี้หาดูยาก
ใช่ครับผมเพราะว่าไอ้กว่าจะหาได้ก็โดนสแปมบ้างแหละโดนที่แย่บ้างแหละ
ใช่
ยังติดลิขสิทธิ์บ้างแหละพบกันใหม่ที่
จองเซ
ดอก
Dogtez Channel
ช
จะยกเหี้ย
ยกอย่างนี้ดิไอ้เหี้ย
ไอ้กูจะยกยังไงอ่ะ
มันจะยกยังไงอ่ะ อย่างนั้นแหละ
ยกไงกูยกไม่ไหว
มึงเคยยก แขนมันไม่ถึง ไอ้โจ้แขนมันไม่ถึง
มึงลองยกไอ้สัตว์
แขน
มึงลองยกเดียว
ไอ้โจ้
มึงอ้วนอ่ะ
แขนมันทำอย่างนี้ มึงลองดู ลองดู
ไม่ไหว
ลองดูไหว
มึงยกให้กูถือ
มาเร็วเหนื่อยแล้ว
ยกไม่ขึ้น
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 เร็ว
อะไรนะครับ โหยกไม่ได้
มาเรือมา
เอามา